ใครเป็นผู้ก่อตั้งลูกเสือโลก ลูกเสือโลกเกิดขึ้นได้อย่างไร วันนี้เรามารู้กันครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรายการ Q and A by ครูแบงค์กันอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปชมคลิปของเราในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจค่ายธนาสัมฤทธิ์แคมป์ราชบุรีนะครับ รวมถึงช่องทาง YouTube กดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วย แล้วเรามาชมคลิปในวันนี้กันเลยครับ คลิปในวันนี้ของเรานะครับ ใน episode ที่สองนะครับ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของใครเป็นผู้ก่อตั้งลูกเสือโลกรวมถึงชีวประวัติของท่าน บี พี และในวันนี้นะครับ เราจะมาทราบถึงชีวประวัติของท่าน บี พี กัน ท่าน บี พี นะครับ ได้เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด มีบิดาชื่อนาย เอช จี เบเดนโพเอล เป็นศาสตราจารย์อยู่ในมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด มารดาชื่อนางเฮนริเอตตาเกสไมล์เป็นธิดาของพลเรือเอกแห่งราชนาวีอังกฤษ โดยท่าน บี พี มีพี่น้องทั้งหมด เจ็ด คนด้วยกัน โดยท่านนั้นเป็นคนที่มีความสามารถโดดเด่นในหมู่เด็กด้วยกันในหมู่บ้านของท่าน เนื่องจากท่านนั้นมีความชื่นชอบในการใช้ชีวิตกลางแจ้งนะครับ และกลางทุ่ง ท่านนั้นชอบฟังเสียงนก เสียงสัตว์ต่างๆ รวมถึงการว่ายน้ำ การขี่ม้า โดยครูผู้สอนของท่านในวัยเด็กนั้นนะครับ เป็นคุณแม่และคุณตาของท่าน เนื่องจากท่าน บี พี นั้นกำพร้าพ่อตั้งแต่ยังเด็ก จนท่านอายุได้ สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์ ท่านได้นะครับถูกส่งเข้าเรียนที่โรงเรียนประถมชื่อว่านะครับ และเรียนต่อในโรงเรียนมัธยมที่ชื่อว่าชาร์เตอร์เฮาส์ จนท่านนั้นนะครับ อายุนะครับถึงเกณฑ์ที่จะต้องเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย ท่านจึงได้ถูกส่งไปเข้ารับการสอบที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่คุณพ่อของท่านนั้นนะครับ เคยเป็นศาสตราจารย์อยู่นะครับ ผลปรากฏว่าไปสอบถึงสองครั้งด้วยกันนะครับ แต่ท่านกลับสอบไม่ผ่านนะครับ ในการเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ท่านจึงได้ทำการถอดใจนะครับ และไปเข้าสอบที่โรงเรียนนายร้อย ผลปรากฏว่าในบรรดาผู้เข้าสอบทั้งหมด เจ็ดร้อยสิบแปด คน ท่านสอบได้ที่ห้า จนถึงอายุ สิบเก้า ปีบริบูรณ์นะครับ ท่านได้ถูกส่งไปประจำการที่ประเทศอินเดียกับกองทหารม้าอังกฤษ ในนะครับปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก นั้นนะครับ ท่านได้แสดงความสามารถอันโดดเด่นนะครับ ด้วยการที่ท่านได้รับรางวัลจากการแข่งขันกีฬากับชนพื้นเมือง นั่นคือการล่าหมูป่าด้วยหอกเล่มเดียว ผลปรากฏว่าทำให้ท่านสามารถคว้าชัยชนะมานะครับ ด้วยการเป็นที่หนึ่งนะครับ ในการล่าหมูป่าในครั้งนั้น ทำให้ท่านเริ่มมีชื่อเสียงนะครับ และกลับมาประจำการอยู่ที่อังกฤษด้วยยศร้อยเอก ต่อมานะครับ ท่านได้ถูกส่งนะครับ ไปประจำการที่ทวีปแอฟริกาอีกหนึ่งครั้งในปี หนึ่งพันแแปดร้อยเก้าสิบห้า เพื่อไปปราบชนเผ่าซูลูและชนเผ่ามาตาบิลี ในครั้งนั้นเองนะครับทำให้ท่านได้แสดงความสามารถเป็นที่ประจักษ์กับชนเผ่าพื้นเมืองนะครับด้วยความสามารถในการสอดแนมนะครับในการส่งข่าวและในการใช้ชีวิตกลางแจ้งของท่าน จนทำให้ชนพื้นเมืองเป็นที่หวาดกลัวกับท่านมาก จนตั้งฉายาให้ท่าน บี พี ว่าอิมปิซ่า แปลว่าหมาป่าผู้ไม่เคยหลับนอนนั่นเอง ทีนี้ครับ เมื่อท่านนะครับได้กลับมาประจำการอยู่ที่อังกฤษนะครับ ในปีต่อมานะครับ ท่านได้ถูกส่งไปประจำการที่แอฟริกาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ด้วยนะครับเกิดเหตุการณ์นะครับที่ชนเผ่าอาซันตินะครับ มีกษัตริย์ชื่อว่าคิงเปมเป เริ่มมีการผิดข้อสนธิสัญญากับประเทศอังกฤษนะครับทำให้ท่าน บี พี นะครับถูกส่งเข้าไปประจำการเพื่อปราบ เผ่าอาซันติในครั้งนี้ แต่ทันทีที่ท่าน บี พี นะครับเริ่มยกกองทหารม้าไปถึงเผ่าอาซันติ กษัตริย์เปมเปกับยกธงขาวขอยอมแพ้ เนื่องด้วยมองเห็นกองกำลังของตนเองแล้วว่าไม่สามารถสู้กับท่าน บี พี ได้อย่างแน่นอน จึงทำให้ บี พี นั้นนะครับยกกองกำลังนะครับเข้าประชิด และเข้าไปพูดคุยกับกษัตริย์เปมเป กษัตริย์เปมเปนั้นนะครับมองเห็นความสามารถของท่าน บี พี นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานบุกเบิก เนื่องจากท่านนั้นนำกองทหารม้าของท่านนะครับ เข้าไปโค่นต้นไม้เพื่อทำการสร้างถนนสร้างงานบุกเบิก ทีนี้นะครับท่าน บี พี จึงได้เข้าไปพูดคุยกับกษัตริย์เปมเปนะครับเพื่อทำข้อสนธิสัญญาใหม่และแสดงมิตรภาพระหว่างกันและกัน ผลปรากฏว่าท่าน บี พี ได้ยื่นมือขวาเข้าไปขอจับมือกับกษัตริย์เปมเป แต่กษัตริย์เปมเปนั้นไม่ทำการจับมือตอบกับท่าน บี พี ท่าน บี พี จึงได้แปลกใจ กษัตริย์เปมเปจึงให้เหตุผลว่ามือขวาของท่าน บี พี นั้นเป็นมือที่ใช้จับอาวุธ จับมีด จับปืน และเป็นมือที่ใช้ฆ่าคนมามากมาย จึงถือว่าเป็นมือที่ไม่บริสุทธิ์ไม่เหมาะกับการจับมือเพื่อแสดงถึงมิตรภาพ กษัตริย์เปมเปและท่าน บี พี จึงได้ยื่นมือซ้ายให้กันและกันและทำการจับมือกัน หลังจากนั้นเป็นต้นมาท่าน บี พี นะครับจึงได้ใช้มือซ้ายแสดงมิตรภาพถึงการจับมือสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ต่อมาครับในปีต่อมาเช่นเดียวกันนะครับในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ท่าน บี พี ได้ถูกส่งไปประจำการอีกหนึ่งครั้งนะครับ โดยประเทศอังกฤษนะครับมีปัญหาด้านความสัมพันธ์กับสาธารณรัฐทรานสวาล พันเอก บี พี นะครับได้รับคำสั่งให้นำทหารม้าสองกองพันเดินทางไปป้องกันเมืองมาฟีคิง ถือว่าเป็นเมืองที่เป็นยุทธศาสตร์สำคัญซึ่งตั้งอยู่ใจกลางของแอฟริกาใต้ ในครั้งนั้นเองครับเป็นครั้งแรกที่ท่านจุดประกายความคิดในการนำเด็กชายมาช่วยราชการทหาร โดยในครั้งนั้นครับท่านได้เกณฑ์เด็กชายที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงครับมาช่วยราชการทหารไม่ว่าจะเป็นการสอดแนม การรักษาพยาบาล การใช้แผนที่เข็มทิศ โดยท่าน บี พี นั้นได้จัดตั้งกลุ่มเด็กชายขึ้นมาหนึ่งกลุ่ม และบางสิ่งบางอย่างครับที่ท่านสามารถมองเห็นแล้วว่ากลุ่มเด็กเหล่านี้สามารถปฏิบัติได้ดีกว่าเด็กชายทั่วไป และสามารถปฏิบัติได้ดีกว่ากลุ่มผู้ใหญ่ทั่วไปเสียอีก จึงทำให้ท่านนั้นนะครับชื่นชอบนะครับที่จะนำเด็กชายนะครับมาเข้ารับการฝึกอบรม ผลปรากฏว่าเวลาล่วงเลยไปถึง สองร้อยสิบเจ็ด วันด้วยกัน ท่าน บี พี สามารถรักษาเมืองมาร์ฟอีคิงไว้ได้โดยไม่สามารถถูกตีจากกบฏ จนมีกองทหารอังกฤษนะครับเข้ามาให้การสนับสนุนและได้รับชัยชนะไป จนทำให้ท่านนะครับได้รับนะครับสมญานามนะครับเป็นวีรบุรุษแห่งเมืองมาร์ฟอีคิง ผลปรากฏว่านะครับในครั้งนั้นเองเมื่อท่านนะครับ รักษาเมืองมาร์ฟอีคิงไว้ได้ท่านก็ได้ถูกส่งกลับมาที่บ้านเกิดนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง นะครับที่ประเทศอังกฤษ ในครั้งนั้นเองครับเมื่อท่านกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดของท่านนะครับในชีวิตยามว่าง ท่านได้นะครับเริ่มเขียนหนังสือวิทยานิพนธ์ที่มีชื่อว่า Aid to Scouting นะครับหรือว่าการสอดแนมเบื้องต้น ผลปรากฏว่าในขณะที่ท่านตีพิมพ์หนังสือเหล่านี้ออกไปนะครับ ท่าน บี พี นะครับจึงได้คิดริเริ่มนะครับที่จะนำกลุ่มเด็กๆนะครับเข้ามาฝึกอบรมเพื่อที่จะรับใช้นะครับหรือว่าช่วยราชการทหารสืบต่อไปอย่างจริงจัง นะครับต่อมานะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด นะครับท่าน บี พี นะครับได้ นำเด็กชายจำนวน ยี่สิบ คนนะครับเด็ก ยี่สิบ คนนี้มาจากไหนนะครับเป็นเด็กที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงนะครับตามหมู่บ้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นลูกของเพื่อนบ้านเด็กที่อยู่ในศูนย์เยาวชนเด็กจรจัดนะครับที่ท่านได้รับอุปการะเอาไว้นะครับรวบรวมแล้วได้ทั้งหมด ยี่สิบ คนด้วยกันในภาคฤดูร้อนท่านจึงได้รวบรวมเด็ก ยี่สิบ คนเหล่านี้นะครับเดินทางมุ่งหน้าสู่เกาะบาวซีไอแลนด์นะครับซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศอังกฤษผลปรากฏว่าการฝึกอบรมในเกาะบาวซีนั้นนะครับ เก้า วัน เก้า คืน ผลปรากฏว่าเป็นการฝึกที่ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะด้วยวิชาการดูดาวการใช้ชีวิตกลางแจ้งการใช้หมวกปีกการใช้ไม้พองนะครับรวมถึงถือกำเนิดกิจกรรมชุมนุมรอบกองไฟของวิชาลูกเสือเช่นเดียวกันก็เกิดขึ้นที่เกาะแห่งนี้เช่นเดียวกันจึงถือได้ว่าเด็ก ยี่สิบ คนนี้เป็นลูกเสือกองแรกของโลกนี่แหละครับถือว่าเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เกิดกองลูกเสือขึ้นมานะครับต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด นะครับท่าน บี พี นะครับได้นำเด็กชายนะครับกลุ่มนี้กลับมาฝึกต่อที่นะครับประเทศอังกฤษและได้เริ่มมีการเขียนหนังสือเล่มที่สองขึ้นมาซึ่งมีชื่อหนังสือว่า Scouting for Boy หรือว่าการลูกเสือสำหรับเด็กชายจำนวนทั้งหมด หก ตอนด้วยกัน ผลปรากฏว่าเช่นเดียวกันครับกับเล่มแรกนะครับหรือว่า Aid to Scouting นะครับ Scouting for Boy ก็เป็นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงเช่นเดียวกันจึงทำให้การลูกเสือนะครับเริ่มเป็นที่แพร่หลายส่งผลไปถึงหลายๆประเทศหลายๆทวีปด้วยกัน ต่อมานะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นะครับ ท่าน บี พี นะครับขอลาออกจากราชการทหารนะครับเพื่อมาฝึกลูกเสืออย่างจริงจังนะครับด้วยยศพลโทนะครับในวัยเกษียณของท่าน ต่อมานะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ นะครับได้เกิดสงครามโลกครั้งแรกขึ้น นะครับในครั้งนี้เองครับเป็นที่ประจักษ์กับชาวโลกนะครับว่าลูกเสือนั้นสามารถช่วยผู้ใหญ่ได้จริงๆคือการที่ท่าน บี พี สามารถนำเด็กๆนะครับไปช่วยในการทหารของประเทศอังกฤษลูกเสือนั้นนะครับมีประโยชน์นะครับกับเยาวชนนะครับสามารถพัฒนานะครับเด็กๆและเยาวชนให้เป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและสามารถช่วยเหลือประเทศชาติได้ ต่อมานะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับได้มีการจัดประชุม ลูกเสือครั้งที่หนึ่งขึ้นนะครับซึ่งเป็นงานชุมนุมลูกเสือโลกครั้งแรกนะครับที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับในปีนี้เองนะครับประเทศไทยของเรานะครับได้นำลูกเสือเข้ามาในประเทศไทยแล้วนะครับและได้ส่งนะครับลูกเสือไทยไปร่วมงานชุมนุมด้วยกันทั้งหมดสี่คนด้วยกันแต่สำหรับนะครับลูกเสือในประเทศไทยเราจะมาพูดถึงกันใน อี พี ถัดไปต่อมานะครับเมื่อท่านนะครับ บี พี อายุได้แปดสิบปีนะครับท่านจึงได้ขอเดินทางนะครับกลับไปประเทศนะครับเคนยานะครับหรือทวีปแอฟริกาเพื่อนะครับไปพักผ่อนในบั้นปลายชีวิตของท่านและท่านนะครับได้เสียชีวิตนะครับในวันที่แปดมกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ด้วยอายุ แปดสิบสี่ ปีด้วยโรคชรา ท่าน บี พี นะครับได้ทิ้งอะไรอะไรไว้ให้คนรุ่นหลังเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะกิจการลูกเสือที่ท่านได้ก่อตั้งขึ้นมาซึ่งถือว่าเป็นกิจการที่มีประโยชน์สำหรับเด็กและเยาวชนเป็นอย่างมากนะครับโดยท่านนั้นนะครับได้ทิ้งคติพจน์ให้กับลูกเสือไว้ว่าจงเตรียมพร้อมส่วนจงเตรียมพร้อมนะครับมันมีความหมายว่าอย่างไรเดี๋ยวจะมาพูดถึงกันใน อี พี ถัดไปที่เป็น episode ของลูกเสือไทยของเรา เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็เรื่องของชีวประวัติของท่าน บี พี ของเรานะครับซึ่งถือว่าเป็นประมุขแห่งการลูกเสือโลกนะครับแล้วคลิปหน้านะครับเราจะมาพูดถึงลูกเสือไทยของเรากันบ้างสำหรับในวันนี้นะครับหวังว่าพี่น้องลูกเสือเนตรนารีนะครับจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไปบ้างไม่มากก็น้อยผิดพลาดประการใดนะครับครูแบงก์ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วอย่าลืมนะครับ อี พี ที่หนึ่งใครที่ยังไม่ได้ดูใครที่ยังไม่ได้ทำแบบฝึกหัดอย่าลืมไปรับชมและทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะครับ และสุดท้ายครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยและสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ